เอาแล้วนะครับผมสวัสดีกันอีกครั้งแล้วนะครับผมกับอ่าซีรีส์นี้นะครับ ซึ่งเราจะมาทำเว็บ API กันนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยเรา ไม่ใช่ในอดีตพูดผิดอะไรอะที่คลิปก่อนๆเนี่ย ผมได้สาธิตการทำเว็บ API ใช่ไหมล่ะอ่าเกี่ยวกับการสร้าง controller อะไรต่างๆนะแล้วเราก็ผมอธิบายเรื่อง dependency injection ไว้ด้วย คือก่อนที่เราอ่าจะมาอ่า ก่อนที่เราจะเอาอ่า sql Server ของเรานะครับ มาใช้งานร่วมกับ API ของเราเนี่ย มันจะมีอีกตัวนึงที่เราจะต้องเรียนนะครับ ซึ่งอ่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าก็แล้วแต่ อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากเลยนะครับอ่าหัวข้อนี้เขาเรียกว่า Layered Architecture นะครับ หรือชั้นสถาปัตยกรรมนะครับ <laughs> แปลออกมาแล้วก็ยังงงอยู่ดีเห็นไหมคือ อันนี้มันเป็นอ่าดีไซน์การออกแบบอ่าเว็บอ่าเว็บแอปหรือแอปต่างๆนะครับ ใช้ได้กับทุกเว็บไม่จำเป็นต้องเป็น API หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณจะสร้าง Android App i อ่า iPhone App อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือคุณจะทำเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่แอปไหนก็ช่างถ้าคุณอ่าอันนี้เป็นสไตล์การออกแบบเพื่อให้เพื่อเพื่อเป็นประโยชน์นะครับอ่ากับการเขียนโค้ดของคุณนั่นเอง นั่นคือเรามาเราเราเรามาเรียนก่อนว่าคืออะไรเห็นไหมไอ้ไอ้ชั้นสถาปัตยกรรมนี่คือ ผมก็ไม่อยากจะแปลออกมาอย่างเงี้ยแต่ว่าคนแปลมาอย่างงี้แต่เอาเอาผมย่อให้ฟังเลยครับความหมายที่ผมเข้าใจนะ มันคือการออกแบบการทำงานของซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยออกเป็นชั้นๆ แค่นั้นเองครับ <laughs> มันคือการออกแบบการทำงานเนี่ยซอฟต์แวร์ของเราแล้วก็แบ่งออกเป็นชั้นๆ มันจะมีชั้นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาดูอดีตที่เราผิดพลาดไปนะอดีตที่ซอกกราวนั่นเองนะครับ คือไม่เอาแล้วนะครับ เขียนโค้ดแบบสมัยก่อนๆนะครับ <laughs> ซึ่งใครที่เรียนโปรแกรมเรียนเป็นโปรแกรมเมอร์เก่าๆมาก็จะเข้าใจว่ามันคืออะไรครับมันยกตัวอย่างเช่นนะครับ การเขียนอ่า พี เอช พี นะครับ การเขียน พี เอช พี ที่ทั้งหน้าตาผู้ใช้งานกลไกเงื่อนไข JavaScript ทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างมาอยู่กันในไฟล์เดียวมาอยู่กันในไฟล์เดียวมันใช้งานได้นะครับ แต่มันปวดร้าว <laughs> ไออันที่สองเลยนะครับ ก็คือแบบเคยไหมที่เขียนโค้ดอะไฟล์มันแยกกันก็ช่างเหอะเออแล้วอันนี้เป็นอันนี้ทำไอ้นี่ไอ้นี่ทำนะแต่มันเกาะกันเป็นพืชเลย <laughs> เกาะกันเป็นพืชเลยแยกออกกันไม่ได้เลยจะแบบพอเราจะ test ก็ไม่รู้จะ test ตัวไหนก็สุดท้ายก็ต้อง test ทั้งมวล <laughs> เพราะมันแยกออกกันไม่ได้ อ่า แล้วก็มีอีกตัวนึงก็คือเห็นไหมการเขียนโค้ดของเราสังเกตไหมบางครั้งมันมี object อ่ะมันมี object เป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมอ่า มันมีฟังก์ชันการทำงานอยู่ในนั้นด้วย <laughs> อันนี้นี่แบบว่าแต่ก่อนผมทำเยอะนะ คือแบบประเภทที่แบบเออรวมการทำงานไว้ใน object กันแหละ ง่ายดีมีอะไรก็ใช้มันนั้น โอ้โห แต่ไม่เอาเลยนะ มันโอ้โห พอหลังๆเรามารู้ว่ามัน มันแสนเข็ญจริงๆ มันทำให้อนาคตการเขียนโค้ดของเรานี่ยากมากเลย มันทำให้การเปลี่ยนแปลงของเรานี่ยากมากเลย เอาแล้วนะครับ แต่แต่แต่แดน <laughs> เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ Layer Architecture ตัวนี้กันนะครับ ซึ่งทำให้แอปพลิเคชันของเราหรือโค้ดของเราเนี่ย มันมันเจ๋งกว่าเดิมนะครับ คือเราเราต้องไปแบบ next level แล้วนะ <laughs> มันคืออ่าเนี่ยนะครับ Layer Architecture ที่อธิบายไปนะครับ มันจะทำให้เราจัดการรูปแบบการทำงานของแอปเราออกเป็นชั้นๆนะครับ ที่นิยมนะครับ จะมีอยู่ สี่ ชั้นด้วยกันนะครับ นี่คืออ่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอ่านี่คือที่ที่ผมเอามานะครับ ลิงก์ล่างนี้ถ้าใครอยากจะเข้าไปอ่านนะครับ มันแบ่งออกเป็น สี่ ชั้นก็คือชั้นแรกเขาเรียกว่าอ่า presentation layer นะครับ เป็นชั้นนำเสนอนั่นเอง เช่นหน้าตาผู้ใช้งานอะไรเงี้ย หรือว่าพวกเช่นปุ่มต่างๆ มันจะมีปุ่มต่างๆ หรือในช่วงแอปอะไรเห็นไหมมันจะมี user designer เห็นไหม user interface designer ที่มันจะเป็นอ่ะปุ่มนี้นะ เป็นไอ้กล่องอันนี้นะ ไอ้กล่องข้อความอะไรเงี้ยนะครับ มี label แบบนี้อะไร นั่นคือ presentation layer มีรูปภาพมีสีอะไรต่างๆนั่นแหละที่เราเห็นกันทั่วไปในเว็บนะครับชั้นที่สองนี่ก็จะเป็น application layer นะครับ เช่นมันจะอันเนี้ยมันจะเป็น layer ของ application นั้นๆนะครับ ซึ่งซึ่งยกตัวอย่างเช่นพวก controller ต่างๆ ที่เรามันเป็น framework ครับ มันเป็น framework ที่เขาจะมี controller มาให้เราแหละแน่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น layer นั้นนะครับอ่าอย่างเช่น controller ใน ASP.NET ก็ดี หรือใน Android หรือ iOS เนี่ยเห็นไหมมันจะมีอ่ามันจะมี controller ของเขาที่ให้มาเห็นไหมให้เรามาเขียนโค้ดนั้น แต่คนที่แบบไม่ได้ออกแบบก็เขียนมันไปในนั้น <laughs> อันอันนั้นไม่ใช่ที่เขียนโค้ดนะครับ อันนั้นไม่ใช่ที่เขียนโค้ดนะครับอ่า application layer เนี่ยก็จะรวม object ที่อ่าชั้นนำเสนอเนี่ยได้เอาไปใช้นะครับ เช่นเขาเรียกว่าอะไร data object transfer อะไรพวกนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ซึ่งชั้นนี้ไม่ใช่ชั้นเขียนโค้ดและชั้นไหนล่ะ <laughs> ชั้นต่อไปนี่ไงเขาเรียกว่า business layer นะครับ ชั้นต่อไปเป็นชั้นการทำงาน ซึ่งเราจะแยกโค้ดของเราออกมาออกมาจากไอ้ application layer ตัวนี้เราจะไม่เขียนรวมกันนะครับ ไอ้ชั้นการทำงานเนี่ยมันจะรวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับแอปของเรานะครับ คืออ่าไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวกับทุกอย่างการการทำงานนะก็คือเงื่อนไขต่างๆ อะไรเงี้ยอ่ากลไกทุกอย่างอะไรเงี้ยนี่มันคือหัวใจของแอปเราเลยนะคือมันจะรวมทุกอย่างเนี่ยไว้ด้วยกันนะครับอ่านี่คือชั้นนี้นะครับที่เราจะเขียนอ่าเขียนโค้ดมีอะไรการ test อะไรพวกนี้นะครับการตรวจสอบทดสอบอะไรครับ แล้วชั้นต่อไปนี่คืออ่าเขาเรียกว่า data access layer นะครับ ชั้นนี้เขาเรียกว่าชั้นข้อมูล มันจะไม่ไปรวมกับชั้นการทำงาน การทำงานก็ส่วนการทำงานข้อมูลก็ส่วนข้อมูลนะครับ จะรวมการอ่านและการเขียนข้อมูลนะครับ ลงในฐานข้อมูลหรือ database นะครับ หรือเรามีพวกอะไร file storage หรือเป็นพวก object store ต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับ อะไรอะพวก cache พวกอะไรทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้หมดนะครับ <laughs> มันจะอยู่ในนี้หมดนะครับ เขาเรียกว่า data access layer นะครับผม เนี่ยครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ชั้นเลยครับ ซึ่ง ซึ่งประโยชน์นะครับ <laughs> ทำไมมันต้องแยกออกเป็นชั้นด้วย ไม่เข้าใจ คือเขียนรวมกันไม่ได้หรอ อะไรอย่างที่บอกไปแล้วนะมันปวดร้าวมาก ถ้าคุณอยากจะลองมันปวดร้าวขนาดไหน คุณลองเขียนโค้ดของคุณรวมกันในกระจุกหรือว่าในไฟล์เดียวกัน แล้วคุณจะรู้ว่ามันทุกข์ทรมานแค่ไหน <laughs> คือขั้นแรกเลยมันง่ายต่อการทดสอบนะครับว่าเราจะ test เราก็ test แต่ละชั้นนะครับ เราจะตรวจสอบแต่ละชั้นเขียนบททดสอบเนี่ย แต่ละชั้นละชั้นละชั้นชั้นมันง่ายครับ คือ <laughs> เราเอาชั้นนี้โอเคแล้วนะ แล้วเราก็ไป test ส่วน Data อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะมาคุยเรื่อง อ่า การทดสอบหรือ testing กันนะผมจะอธิบายการ test แบบที่เขานิยมใช้กันสมัยนี้นะครับ แต่เราก็จะมาคุยกันในคลิปหน้าหลังจากเสร็จนู่นแหละ หลังจากทำเว็บของ เอ พี ไอ ของเราเสร็จเราก็จะมาเขียน test กันนะครับ เพื่อเพื่อเป็นเป็นการเรียนรู้ เอาละเข้าเรื่อง อ่า อย่างที่สองคือมันเป็นระเบียบนะครับ มันมันเห็นแล้วมันอ่านง่าย มันเข้าใจง่ายอะไรเงี้ย อ๋อ อันนี้นะ เป็นชั้นนี้ มันทำงานอย่างนี้นะ เราก็จะ อ่า แยกออกเป็นชั้นๆให้เราเลย มัน มัน อ่า มัน มันง่ายนะครับ <laughs> และอย่างมันง่ายต่อการ การเขียนโค้ด เราเขียนโค้ดเราอะไรมันก็น่าใช้ มันเหมือนว่า มันเหมือนว่า อ่า ผลิตภัณฑ์ที่มันน่าใช้กับที่มันไม่น่าใช้อะครับ นั่นน่ะ มันต่างกันตรงนั้นเลย <laughs> เราจะเปลี่ยนแปลงก็ง่ายนะครับ เออ เราเปลี่ยนแปลงก็ไม่ใช่ว่ากระจุกกระจุกอยู่ที่เดียวกันอะไรเงี้ย ซึ่ง อ่า เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ อ่า เจิดจรัส <laughs> เอ่อ อย่างต่อไปนี่คือมันเป็นสไตล์ที่มืออาชีพที่เขาใช้กันนะครับ คือเรา เรามาลองหัดเขียนกัน พอเราไปทำงานจริงๆเนี่ย เราก็จะต้องมาเขียนแบบนี้แหละ เราจะทำแบบนี้แหละ ซึ่งถ้าบริษัทไหนที่เขาไม่ได้เขียนแบบนี้ คุณก็ไปแนะนำให้เขาได้นะครับ ว่า เฮ้ย อ่า เนี่ย คุณไป อ่า สัมภาษณ์งาน หรือคุณบอกเขาโชว์งานอะไรให้คุณ คุณบอกเลยเนี่ย เราแยกเป็นชั้นอย่างนี้นะ เพื่อง่าย เนี่ย คุณเอาไปพูดอย่างเนี้ย เป๊ะเลยเนี่ย อ่า รับรองครับ เขา เขาสนใจคุณแน่ๆ <laughs> ต่อไปสุดท้ายแล้ว พวกความสุขในการเขียนโค้ดนะครับ โอ้โห ทำไมต้องแยกเป็นชั้น มึงแยกเป็นชั้นๆเถอะ กูขอร้องแล้วกูไหว้ละ <laughs> เพื่อการเขียนโค้ดเพื่อความสุขนะครับ เพื่อความสุข โอ้โห ไม่งั้นนะ อื้อหือ สุดยอดจริงๆเลย เวลาโค้ดมันกระจุกแยก มันกระจุก แล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้แยกออกจากกันนะ ทำอะไรยากจริงๆ เออ เอาละ อ่า เราจะมาอธิบายเรื่องนี้กันนิดนึงก็คือว่าไอ้โปรเจกต์ที่เราสร้างมาแล้วเห็นไหมที่ผมสร้างเป็น controller ใช่ไหม มันเป็นอันเดียวกัน ซึ่งผมตั้งใจให้เขียนให้มันเป็นเดียวกันก่อน เพื่อเราจะได้เรียนรู้เทคโนโลยีของ ASP.NET นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ขั้นตอนนี้เราก็จะมาแยกไอ้ตรงนั้นแหละออกมาเป็นส่วนๆเนี่ยเราจะมาสาธิตกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอธิบายก่อนว่าเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนนะหนึ่งอ่าเนี่ย presentation layer คือชั้นนำเสนอเนี่ยแยกออกจากกันก็คือเป็น client side ใช่ไหมเป็นฝ่ายที่อยู่ทางอ่าเว็บเบราว์เซอร์ทาง mobile อะไรพวกนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ยุ่งกับตรงนี้นะครับ เพราะว่า เอ พี ไอ ของเราไม่มี presentation layer <laughs> เข้าใจไหมคือ เอ พี ไอ ไม่มีปุ่มเข้าใจไหมมันเป็นพวกอ่า service อะมันเป็น service ตัวหนึ่งซึ่งเราจะมาทำที่เราสนใจกันไอ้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 ใต้เส้นนี้มาใช่ไหม อ่าก็คือการทำงานของ เอ พี ไอ เนี่ยเราก็จะแยกออกเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งทุกทุกวันนี้มันมีอยู่สองอันเนี้ย มี controller และโค้ดก็อยู่ในนั้น แต่เราจะมาแยกออกกันเป็นส่วนๆ เห็นไหมอ่าผมก็จะมามี controller อ่าหลังจากนั้น อันนี้มันก็จะมี contract อยู่ด้วยนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็จะแยกออกมาเป็น manager นะครับ นี่คืออ่า business layer ของเรานะครับ เกี่ยวกับ การทำงานอ่ากลไกเงื่อนไขอะไรต่างๆ ที่อยู่ในนี้นะครับ อ่าแล้วหลังนั้นเราก็จะมาแยกอ่าอีกส่วนหนึ่ง อ่าก็เป็น อ่าก็เป็นชั้นข้อมูลเองชั้นข้อมูลก็จะมีสองส่วนคือ data access กับ repository นะครับ อันนี้จะบริหารข้อมูลหลักๆนะครับ บริหารข้อมูลแบบ แบบไม่ได้บริหารอะไรมากอะคือแบบเออจัดการเล็กๆน้อยๆแล้วส่วน repository นี่คือจะแยกออกมา อ่ารายละเอียดของการเก็บข้อมูลอ่าชื่อของฐานแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นหนึ่งไฟล์ต่อฐานข้อมูลอะไรประมาณนั้นหรือเกี่ยวกับพวก อ่า สิ่งภายนอกที่เราจะเรียกใช้อะไรครับ ที่เราต้องที่แอป แอปพลิเคชันของเราต้องพึ่งพา เช่น ถ้าเราจะเรียก เอ พี ไอ เอ พี ไอ หนึ่งเราก็จะใช้เนี่ยครับ ไอโค้ดของเราก็อยู่ใน repository ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะแยกออกเป็นอย่างนี้นะครับ เอ พี ไอ ของเราเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกัน อ่าการสาธิตของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู คือเดี๋ยวผมจะแบ่งโค้ดที่เขียนไว้แล้วนะครับ ในวิดีโอนะครับ ที่ว่านั่นไว้อะผมจะแบ่งออกเป็นชั้นๆ โดยใช้ layer architecture ที่ผมอธิบายไปนะครับ ที่มี สี่ ชั้นด้วยกันเนี่ย แล้วก็จะใช้ dependency injection นะครับ เข้าในการ ช่วยเขียนนะครับ ซึ่ง dependency injection นะครับ ผมได้อธิบายไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปกดดูได้นะครับ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะงงครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ที่ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปลองดูกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวครับมาลองดูการสาธิตกันเลยครับผม ครับผมก็จะมีโปรเจกต์เดิมอยู่นะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยผมได้เขียนไว้แล้วนะครับ ผมได้เขียนไว้แล้ว ซึ่งก็จะเป็นเราจะมี user controller อยู่นะครับ ซึ่ง controller ของเราเนี่ยก็จะมีโค้ดทั้งหมดอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งผมก็จะแตกโค้ดทั้งหมดเนี้ยออกมาเป็นชั้นต่างๆนะครับ ซึ่งผมได้เขียนโค้ดไว้แล้ว ซึ่งผมก็จะให้ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มันก็มีการทำงานก็เป็นโค้ดนะครับ แล้วก็จะมี object ของเรานะครับ ที่เรียกว่า user item นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้ว startup file เนี่ยเขาให้เรามาอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็จะมาจัดการโค้ดอันนี้นะครับ ให้มาเป็นชั้นๆกันนะครับ ซึ่งผมเขียนโค้ดไว้ละ ผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นโค้ดที่ผมเขียนไว้ก็แล้วกัน ที่เปลี่ยนมาเป็นชั้นชั้นสถาปัตยกรรมทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากโครงสร้างของเราแล้วเนี่ย เราก็จะมี controller นะครับ หลังจากนั้นเราก็มี business layer ของเรา นี่ก็คือผมก็จะเรียกว่า manager นะครับ แล้วก็ก็จะมีส่วนที่เป็นของชั้นข้อมูลก็จะมี สอง ส่วนคือมี data access นะครับ ซึ่งตัวนี้บริหารข้อมูลเฉยๆแต่อันนี้จะเป็นตัวจัดเก็บข้อมูลโดยตรงนะครับ ซึ่งโดยตรงกับฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าผมไม่มีฐานข้อมูลอะไรอยู่เลย เป็นฐานข้อมูลปลอมนะครับผม นี่คือโค้ดใหม่นะครับ ที่คือโค้ดใหม่นะครับ ผมก็จะมีชั้นต่างๆนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านี่เป็นแอปพลิเคชันอ่าเป็นชั้นของแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งผมก็จะมี controller นะครับอ่า controller เนี่ยก็จะเรียกการใช้งานจาก Manager นะครับ ซึ่งอยู่ในชั้นอ่าซึ่งอยู่ในชั้น Business นะครับ หรือการจัดการนะครับผม แล้วถ้าเราไปชั้น Business เนี่ยเราเราก็จะเห็นนะครับ เราก็จะเห็นอ่า directory ที่เราสร้างไว้คือ Manager นะครับ หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ ว่าการที่เรามาใช้ Layer Architecture เนี่ย ผมบอกไปแล้วเราจะใช้คู่กับ dependency injection นะครับ ซึ่ง dependency injection เนี่ยอาจจะแยก class ออกเป็น สอง ส่วนก็คือส่วนหนึ่งคือ interface ส่วนหนึ่งก็คือ implementation นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่น user manager เนี่ยผมจะมี interface ของผมเป็นฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้น implementation เนี่ยเขาก็จะมีโค้ดที่รองรับกับ user เอ้ยกับอ่ากับ interface นะครับที่เขาใช้นะครับ หลังนี้ผมก็จะใช้ dependency injection นะครับ ซึ่งซึ่งตัวเนี้ย manager เนี่ยก็จะใช้ data access อีกทีนะครับ คือการเข้าถึงข้อมูลนะครับ การใช้ข้อมูลอีกทีหนึ่ง ซึ่งข้อมูลของเราในชั้นข้อมูลของเราก็จะอยู่ในชั้นข้อมูลของเราเนี่ยนะครับผม data access ผมก็จะแยกเป็น data access กับ repository สองตัวนี้นะครับ ซึ่งในนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมใช้ dependency injection มันก็จะถูกแยกออกมาเป็น คลาสที่ว่าเราจะต้องเขียนโค้ดกับ interface นะครับ ซึ่งเขาจะเขาจะมีฟังก์ชันต่างๆ ที่คลาสจะต้องเขียนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับใน repository นี่ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะมี iUser repository กับ users repository นะครับ ซึ่งในเนี้ยก็จะเป็นฐานข้อมูลของเรานะครับ ฐานข้อมูล ตอนนี้ยังเป็นฐานข้อมูลปลอมอยู่ว่าผมจะ ก็ตอนนี้ผมแค่จะ คือ คือแค่เปลี่ยนโค้ดให้มาใช้ layer นะครับผม คือให้มาใช้เป็น คือในให้แตกในรูปแบบของชั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าโค้ดที่ว่าอยู่ใน R controller เนี่ยถูกถูกแยกออกมาอยู่ใน repository เนี่ยหมดแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือสิ่งที่เพิ่มพิเศษขึ้นมาสังเกตไหมครับว่าแต่ละ layer เนี่ยผมสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ซึ่งโปรเจกต์ใหม่ของผมเนี่ย เวลาผมสร้างเนี่ยผมจะคลิกขวานะครับ แล้วผมก็จะ add แล้วก็ new project นะครับ คืออ่าที่ผมเพิ่มเนี่ยผมผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น library นะครับ แล้วผมก็เลือกอ่า class library .NET Core นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมใช้เป็น class library เพราะว่าพวกนี้มันไม่ใช่แอปพลิเคชันแล้วไง มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เว็บ มันไม่ใช่ test หรือมันไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น มันก็เป็นโปรเจกต์เปล่าๆนะครับ นี่มันหมายถึงว่าโปรเจกต์เปล่าๆนั่นเองนะครับ ถ้าเราจะแปลไปอีกแบบนึงนะผมก็เพิ่มตัวนี้เข้าไป หลังจากนั้นผมก็ ชื่อชื่อก็ users api business common data access เพื่อนอาจจะถามว่าเอาแล้ว common เนี่ยมาได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย มาได้ยังไง มันไม่มีในนั้นซะหน่อย common นี่ก็หมายความว่าทั่วไป ทั่วไปเนี่ยสังเกตเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าอ่าผมได้แยกสังเกตนะครับว่า user item เนี่ยเป็นเป็น object ตัวหนึ่งที่เราใช้อยู่แล้วนะครับดังนั้นผมก็แยก object มาอีก object หนึ่งชื่อว่า user นะครับอยู่ใน common ซึ่งใช้ทั่วไปเนี่ยไอ้คลาสตัวนี้นะครับจะถูกใช้ระหว่างตัว business กับ data access เท่านั้นนะครับ คือเราจะแยกได้ก็คือเนี่ยไอ้ส่วนแอปพลิเคชันเนี่ยคือเขามีอะไรของเขาเรียบร้อยนะครับ เขาจะไม่มาใช้อะไรที่เขาจะไม่ใช้ของของในใน common นะครับ ซึ่งเราจะแยกกัน แล้วเพื่อนๆอาจจะถามอีก เพราะอะไรทำไมแยกกันใช้อันเดียวไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับซึ่งซึ่งตอนเนี้ย user item ผมมี ไอ ดี กับ name นะครับ ซึ่งเวลาเราในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเวอร์ชันของ เอ พี ไอ เราสมมติไปเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ใช่ไหม สองจุดศูนย์ ไอเนี่ยมันก็จะคงเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ เราก็จะสร้างอ่าอีกโฟลเดอร์นึงมาเป็นอะไรอ่ะอ่ วี สอง model อะไร V หรือ model วี สอง อะไรประมาณนั้นครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ตามเวอร์ชันนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันได้ง่าย เราต้องแยกออกมาสมมติว่าในอนาคตเนี่ย user ไอ้ตัวเนี้ยผมผมอาจจะเพิ่มมาอีกอันนึงเป็นอะไรอะมาเป็น public อ่า string ใช่ไหมผมอาจจะเพิ่มอ่า password เข้ามาอ่า password ซึ่ง password ตัวเนี้ยผมเอาไว้ใช้จัดการอ่าข้อมูลของผมในในฐานข้อมูลใช่ไหมล่ะ แต่ผมไม่ต้องการเอา password ตัวเนี้ยโดออกไปให้ <laughs> โดออกไปให้ผู้ใช้เขาเห็นกันนะครับ ว่าเรามี password ตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งมันจะมันจะเรียกคำถามเป็นอย่างมากเลย <laughs> ถ้าผมเอาออกไปใช่ไหมล่ะ ซึ่งเพื่อนๆเห็นหรือยังว่ามันปลอดภัยซึ่งเราแยกคลาสใช้อย่างเงี้ยมันปลอดภัย อ่า ซึ่งพอผมเพิ่ม password เข้าไปเนี่ย อ่า เอ พี ไอ เราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีแค่ ไอ ดี กับ name สองอัน แล้วเพื่อนอาจจะสงสัยว่าเวลาเขาใช้เขาใช้ยังไงนะ อ่า เพื่อนๆก็จะเห็นว่า user manager เนี่ยมันเป็นผมไอ้ตัวนี้ใช้ manager อย่างเดียว สังเกตไหมพอผมได้พอผมได้ไอ้อ่าพอผู้ใช้เนี่ยเขาส่งอะไรเข้ามาเนี่ย แทนที่ผมจะเอาไอ้ object เนี่ยใช้โดยตรง ผมไม่ใช้โดยตรงนะ ผมเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนจากไอ้ตัวไอ้ไอ้ use ไอ้ user item เนี่ยเปลี่ยนเป็น user โดยผมมีฟังก์ชันอ่า mapper นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยไอ้ mapper ตัวเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนระหว่าง สอง ตัวเนี้ยเปลี่ยนจาก user ไปเป็น user item กับเปลี่ยน user item มาเป็น user แค่นี้ครับ ผมก็จะมี logic แบบนี้ไว้นะครับ เป็นเป็นเงื่อนไขที่ว่าเออถ้ามัน no นะ ก็ return no แต่ถ้ามันไม่ no ก็ return เนี่ยแค่แค่ ไอ ดี เท่ากับ ไอ ดี name เท่ากับ name อะไรอย่างเงี้ย อันนี้สำคัญมากนะครับ อ่า ดูอาจจะเหมือนว่า โอ้โห มันมากเกินไปหรือเปล่าทำไมต้องขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ย แต่เวลาเราเอ่อไปเดียวกับโปรเจกต์ใหญ่ๆจริงๆ เราต้องเวอร์ชันต้องจัดการอะไรเราเพื่อที่จะเราจะต้องไม่อ่าไม่ไปทำของเสียหายนะครับ เราจะต้องแยกออกมาอย่างนี้นะครับผม ซึ่งในจุดเนี้ยเห็นไหมซึ่งตอนนี้ผมก็แยกออกมาละซึ่งอ่า เปลี่ยนจาก user เป็น common หลังจากนั้นผมก็ใช้งาน common เข้าไปในกับ user manager เห็นไหม สังเกตไหมว่า manager จะไม่ใช้ user item โดยตรง เขาจะใช้ common เขาจะใช้ไอ้ class ตัวเนี้ยที่เขาสมควรจะใช้นะครับ เห็นไหมนี่นี่คือการจัดการนะครับ แล้วพอผมสร้างเสร็จแล้วเนี่ย แทนที่ผมจะเอาไอ้ที่สร้างเนี่ยส่งไปให้ user เลย ผมก็ไม่ส่งนะ อ่า เราต้อง map กลับมาเป็น อ่า map เอ่อ map กลับมาเป็นอ่า use ไอ้ user item เนี่ยก่อนนะครับ ผมก็จะสร้างเห็นไหมผมจะบอก map to common กับ map D T O D T O นี่ย่อมาจากคำว่า data transfer object นะครับ ซึ่งเป็นซึ่งเป็น object ที่เวลาเราให้ลูกค้าใช้เราจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวนั้นนะครับ ซึ่งมันยากเห็นไหมนึกนึกออกยังว่าถ้าเราให้เขาใช้แล้วมี user ตัวเดียวใช้เนี่ย เราจะทำอะไรไม่ได้เลย เราพอเราเปลี่ยนแปลงของภายในของภายนอกก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วย ถ้าเราทำอย่างนี้ เราเปลี่ยนแปลงของภายในอย่างผมผมใส่รหัสเข้าไปเงี้ย ใส่รหัสผ่านหรือใส่อะไรที่คนภายนอกไม่ควรจะรู้อ่ะอ่ามันก็จะไม่โผล่ออกไปให้เขาเห็นใช่ไหมถ้าผม return result เนี่ยผมใส่รหัสผ่านเนี่ย แล้วผมก็ส่งตัวเนี้ยไปเลย เขาก็จะเห็นรหัสผ่านนะครับ <laughs> ซึ่งเราไม่ต้องมาเราไม่ต้องมาจัดการวุ่นวายอะไรกันตรงนั้น ซึ่งเราก็จะก็แค่เปลี่ยนมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ส่งไปให้ผู้ใช้งานแบบเนี้ยนะครับ ครับผม นี่คืออสิ่งที่ผมเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่ที่ที่ขาดไม่ได้เลยนี่คืออสังเกตไหมครับเพื่อนๆว่าแต่ละอันเนี่ย ผมจะมี interface กับตัวคลาสของมันเองนะครับ แล้วที่เราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับ dependency injection นะครับ เราจะต้องสร้างคลาสมาเพื่อส่งเข้ามาใน constructor ตัวนี้นะครับ แล้วเราจะสร้างกันตรงไหนล่ะ ใช่ไหมเพื่อนๆอาจจะสงสัยละเราสร้างกันตรงไหน เพราะว่าเราไม่เห็นว่ามันสร้างกันตรงไหนเลย ผมสร้างตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเขาเรียกว่าตัว binder นะครับ binder นะครับ ก็จะก็จะใช้คลาสของ iService Collection นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่ามันมาจากไหน มันมาจากคำว่าไอตัว startup dot cs เนี่ยนี่เขาให้มาเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็เนี่ยจะใช้ตัวเนี้ยเราจะใช้ตัวไอ้ iService Collection น่ะในการบอกว่าอ่าในการบอกว่า เฮ้ย ถ้ามีการเรียกใช้อ่า interface ตัวเนี้ยนะ ส่งตัวไหนเข้ามา ส่งส่ง class implementation ตัวนั้นนะสร้าง class implementation แล้วส่งเข้ามาใน constructor นะ ถ้ามีการเรียกใช้ตัวนี้ นั่นคือความหมาย นั่นคือความหมายและสิ่งที่เขาทำนะครับผม ซึ่งแทนที่ผมจะผมจะสร้างตรงนี้เลยก็ได้ ผมจะทำอย่างนี้เลยก็ได้ ถ้าผมจะทำผมก็จะ services อ่า services dot add transient แบบนี้เลยก็ได้ครับ i user data access ผมจะทำอะไรตรงๆนี้เลยก็ได้ค่ะทำเหมือนกันครับ แต่ที่ผมแยกเพราะอะไรนะครับ เพราะผมแยกก็เพราะว่าก็คือจัดการให้มันเป็นส่วนๆนั่นเองนี่ก็คือ binder ของ business นี่คือ binder ของของ data access นะครับ แล้วไอ้ setup function เนี่ยเข้ามาก็แค่เนี่ยครับ add transient แบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมีแต่ละอันเห็นไหมครับ ซึ่งมันทำให้เรา ซึ่งมันเรียบร้อยนะครับ ดู <laughs> มันมันเป็นอะไรที่เรียบร้อย ซึ่งซึ่งไอ้ แอปพลิเคชันของเรานี่ไม่จำเป็นต้องรู้เลยนะครับ ว่าเขาจะต้องจัดการอะไรกับสิ่งเหล่านี้บ้าง เพียงแค่ว่าเขาเรียกใช้ว่าเฮ้ย ฉันจะใช้นายแล้วนะ เนี่ยฉันมีหน้าที่แค่ set up อ่านายมีอะไรก็ช่างอยู่นั้นนะ set up มาหมดเลย แล้วส่วนไอ้ลูกน้องที่ถูกใช้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนเลยครับว่าไอ้ข้างบนเนี่ยเขาจะส่งการใช้อะไรไปบ้าง ก็มีแค่ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยฉันมีหน้าที่ set up นะ set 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 up เราส่งไปให้นายนะ ฉันไม่ต้องส่งไปนะ นายส่งไอ้ตัวที่นายจะต้องการมา แล้วฉันจะจัดการอันนี้เอง เห็นไหม มันแยกกัน <laughs> พอมันแยกกันอะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้น พอเราจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะทำอะไรเนี่ย มันง่ายนะครับผม เนี่ยง่ายมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผม เพิ่มเข้าไปรู้สึกว่า ก็จะเป็นไอ้ตัวเนี้ยผมต้อง ผมต้องอ่าติดตั้งตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ ติดตั้ง Microsoft Extension Dependency Injection Abstraction ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะทำให้ Object ไอ้อะไรโปรเจกต์ไอ้น้อยๆที่ผมสร้างพวกเนี้ย มันใช้งาน Binder ตัวนี้ได้ เพราะว่า iService Collection เนี่ยมันต้องใช้ตัวนั้น ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยถ้ายังไม่ ติดตั้งเนี่ย ถ้าเรามาสร้างตัวนี้ก่อนเลยนะ สมมติเราสร้างตัวนี้ก่อนแล้วตัวเนี้ย มันจะมันจะมี error ใช่ไหมล่ะ เราก็กดแล้วมันจะบอกอ๋อต้องติดตั้งนะเราก็กดติดตั้งตัวนั้นได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่กดติดตั้งตัวนั้น เราก็มาที่ คลิกขวาที่นี่ก็ได้นะครับ ที่ อ่า solution หรือ project ที่เราต้องการติดตั้ง แล้วก็ manage NuGet packages แบบนี้ครับ ซึ่ง อ่าที่เราติดตั้งหมดแล้ว ซึ่งเขียนว่า install เนี่ยก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับ สังเกตไหมครับผมติดตั้งไว้ที่ data access กับ business สองตัว เนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ เป็นสิ่งที่ผมเพิ่มเข้าไป แล้วก็จัดการ คือ จัดการแบ่งนะครับ แบ่งงานของเรานะครับ แบ่ง ซอฟต์แวร์ของเราเนาะออกมาเป็น ชั้นต่างๆนะครับ ซึ่งสังเกตได้เลยว่าแต่ก่อนมีแค่โปรเจกต์อันเดียวมีคลาสโดตอนนี้มีหลายโปรเจกต์ละ เดี๋ยวมันจะง่ายต่อการทดสอบ เดี๋ยวพอเวลาเราทำเสร็จเราจะมาทดสอบกันพอเราทดสอบเราทดสอบไหมก็ทดสอบทีละโปรเจกต์นะครับ เราจะทดสอบเฉพาะ repository เราก็เราก็แค่นั้นเองนะครับ พอเราจะมาทดสอบอ่า อ่า business ก็แค่นั้นเองนะครับ เพราะหลังถ้าเราจะมาทดสอบ อ่า อะไรอ่ะ คือ controller ก็ก็ตัวแค่นั้นนะครับ เราจะแยกออกมาครับ เราจะไม่ ทดสอบ คือทดสอบมันอ่าการทดสอบเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบ เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องการทดสอบก็แล้วกัน อ่าแค่อ่าวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ผมนี่คือการอ่าสาธิตนะครับ ซึ่ง ผมไม่เขียนสดเพราะว่า มันใช้เวลานานนะครับ <laughs> ใช้เวลานานมันจะกินเวลาเยอะ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดตัวนี้แปะไว้ตรงใต้คลิปแล้วกันเพื่อนๆก็ ไปดาวน์โหลดมันจะมีผมอาจจะแปะไว้แบบว่าเอาก่อนที่จะก่อนที่จะเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนนะเพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดกัน แล้วก็มาลองทำดูนะครับ มาลองทำดูเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยนะครับ เราจะเอา เอส คิว แอล Server ของเราเนี่ยมาต่อเข้ามาเชื่อมเข้ากับ อ่า rest api ของเราตัวนี้นะครับ เราจะได้ เอ พี ไอ เอ พี ไอ ที่ที่สมบูรณ์กันนะครับ ที่ใช้ที่มี controller แล้วก็ต่อมายังฐานข้อมูลนะครับผม ครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กด subscribe นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ